สวัสดีครับกิตติคนขายทุกอย่างครับ อันนี้คืออุปกรณ์กรีดทั้งกระจกและกระเบื้องนะท่านผู้ชมเป็นหัวกากเพชรนะครับ กระเบื้องก็กรีดได้นะหัวตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะออกแบบมานะครับ ใส่น้ำมันที่ตูดเปิดตูดออกมาแล้วก็ใส่น้ำมันก๊าซนะฮะเหมาะที่สุดเลย แต่ถ้าเกิดไม่มีก็จุ่มน้ำมันอะไรก็ได้นะฮะนะน้ำมันที่อยู่ในปลอกเวลาใช้งานก็จะไหลมาที่หัวตอนที่เรากรีดรักษาลูกกลิ้งอยู่ไอ้มีดอยู่หัวลูกกลิ้งอยู่กับเรานานๆท่านผู้ชม ราคาหลักสิบเองครับกรีดทั้งกระจกและกระเบื้องครับอาสาธิตได้ดูครับ นะกระจกเนี่ยเรากรีดนะฮะจะกรีดตรงก็ไม้บรรทัดมาทาบเสร็จแล้วก็กรีดนะฮะถ้าต้องการกรีดมั่วๆลองดูความคมก็กรีดยังไงก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะ อ่ะลักษณะการถือก็เหมือนการถือเหมือนปากกาท่านผู้ชมฉีกเนี่ยช่างโดยมากเขาจะจะเห็นว่าก็จะมีการเคาะการเคาะและแต่เทคนิคแต่ละคนนะท่านผู้ชมเคาะยังไงก็ได้นะฮะหรือว่าฉีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมนี่ฮะ นะนี่คือลักษณะของตัวมีดราคาหลักสิบเพื่อนๆลองสั่งซื้อดูนะครับนะราคาหลักสิบกรีดสองอย่างนะกระจกและกระเบื้องหัวกากเพชรออกแบบพิเศษกรีดได้สองอย่างนะใส่น้ำมันที่น้ำมันที่ตูดน้ำมันก๊าซถ้าไม่ใส่จุ่มน้ำมันอะไรก็ได้ครับโอเคนะครับกดดูติดตะกร้าไว้แล้ว